เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้
ทำยังไงให้มีความอดทนมีความเพียรโหเหมือนหลวงตาได้สักเสี้ยวนึงก็ยังดีนะ
อ้าวมันก็ต้องค่อยๆทำละ มันก็ต้องคิดว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ทำชั่วโมงนี้ชั่วโมงข้างหน้าเราก็ไม่ทำไง เราไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้มันก็ไม่ทำไง มันต้องทำจนจนชินน่ะหลวงพ่อท่านสอนหลวงตาเองไม่ได้ <laughs> เองอย่าคิดสั้นท่านบอกท่านบอก เองต้องทำขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำเพราะเองตายแน่นอนนะเพราะเองทำได้ตอนมีลมหายใจ
ครับ
เนี่ย ฟังแล้วกันนึกเรื่องนี้ตลอดอ่ะ
ครับ
เราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้นะนะ ความตายพวกเราเห็นทุกวันเนี่ย เพื่อนกันเอ้ามันตายแล้วเหรอ
ครับ